สวัสดีจ้า วันนี้อยู่ป่านะคะ ปากแดงมาก ทาลิปมาหาเห็ด <laughs> แต่งหน้ามาหาเห็ดนะคะ ไปค่ะ ไม่รู้ว่าจะเจอไหม ก็ ตอนนี้ก็มีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเนาะ เพราะว่ามิกะจะไปทำงานนะคะ มิวก็จะต้องรีบหา เจอแล้วนะคะ ดอกแรกของเรา มิกะบอกว่าเธอเธอนั่นไงเจออีกแล้ว โอ้โห กำลังขึ้นเลยนะคะ นี่ Say hi ว้าว ขายาวมาก ไปค่ะ อุ๊ยเอาถุงมาด้วยนะวันนี้ นั่น ลูกเจี๊ยบกำลังขึ้นค่ะ เหมือนจะได้เยอะเลย รู้ความรู้สึก นี่แมวบางโอนโมเดอร์ นี่นะคะ โยโย่มีกะว่าเร็วๆเธอ เจออีกแล้ว ไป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 ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปตัดขาเนาะกล้องสั่นก็ต้องขออภัยนะคะ ไหนอะนะ ไหนเว
En.
อ้าว
Ei kun minä kysyin sinulta, oliko siellä toinenkin
อ่า <laughs> มิก็คิดว่ามิกะเจอเห็ดอีกเรียกมา อุตส่าห์เดินมา เพื่อนๆค่ะมิวนะคะ มองไม่เห็นดู เหยียบเลยอ่ะ เสียดายมาก ดู เหยียบ โอ้ my god โอ้ my god ค่ะ อันนี้ได้อยู่เนี่ย เดินเหยียบ มองไม่เห็น อันนี้เห็ดกินไม่ได้นะคะไปไปไปมีเจออีกแล้วนะคะ ดอกใหญ่มาก แต่โอ้ยโอ้ my god สามดอก โอ้ my god โอ้สามดอก สี่ดอกค่ะโหเพื่อนๆค่ะ ดูเห็นไหมนั่นน่ะสามดอกนะคะ นั่นน่ะ ติดกันเลย แล้วก็อีกนี้ดอกหนึ่งเดี๋ยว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 เฮ้ยตื่นเต้นมาก นี่นะคะ อันนี้ดอกน้องเล็ก นี่ ดูอันนี้นะคะ สามดอกนะจ๊ะพี่กะตัวอะไรก็ต่อต้านแน่นี่ ว้าว โอ้โห แน่นมาก ดูนะคะ ชมความสวยงาม กรี๊ดมากเลย มิกะจนร้องเสียงว่าว้าวเลยนะคะ มาค่ะมาเก็บกัน โอ้โหขา ดูอันนี้นุ่มแล้วอ่ะ หุยยังสวยแต่นุ่มมากอ่ะ โอ้นี่อันนี้ได้อยู่ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาตัดขากันนะคะ มิกะจนร้องว้าวเลยเมื่อกี้ ใหญ่มาก หนูไม่ได้มา หลายวันแล้วเนาะ ตั้งแต่วันอาทิตย์วันนี้วันศุกร์นะคะ วันนี้ขาแน่นมากเลยมิกะเก็บมาแล้วเนี่ย ถ้ากินไม่ต้องเสียดายนะ อุ้ย ดูอันนี้ นุ่มมากเลย อันนี้น่าจะไปแล้วนะคะเห็นไหมเนี่ย อุ้ยดูมีแมลงอยู่ข้างในด้วยนะไม่เอาหรอกเด้อ ยุง วันนี้ได้ดอกงามๆเยอะเลยอ่ะ อุ้ย ดูนะคะข้างในอ่ะ นี่ถ้าเรามาช้าไป น่าจะเน่าแล้ว ตัดออกเลยนะ แต่ใบมันได้อยู่ อันนี้ก็สวย เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีอะไรกินไหม ดู โห ไปค่ะหาต่อจ้าโอ้โหอันนี้ดอกใหญ่มาก ไปค่ะ อุ้ยเจอแล้วนะคะอุ้ย ขายาวมากเดี๋ยว นี่นี่นี่ เดี๋ยว ขายาวมากดูนะคะ ปาบโอ้โห ขานางแบบ ขออนุญาตตัดเลยนะคะ นี่ นี่นะจ๊ะ ไปค่ะ อุ้ยจะเต็มตะกร้าแล้วอะ ยังเดินไม่ทั่วป่าเลย อันนี้คือปกติแล้วมิวนะคะจะเดินเข้ามาทางฝั่งนี้เนาะแต่ปีนี้ ตรงนั้นอะมันเข้าไม่ได้เฮ้ยนี่ไง แต่มันแก่แล้วอะ นี่ก็แก่แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ได้ไหม ได้หรือเปล่า เน่าแล้ว เจออีกแล้วค่ะ แต่เนี่ยมันเน่าแล้วนะ เนี่ย แต่ยังมีลูกมันอยู่ นี่โอ้โห เล็กมาก เล็กน่ารักมากเลยเห็นไหม เออ เล็กน่ารักมาก ไปค่ะหาต่อจ้า เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ สวยมาก ดูแต่ไกลสวยมาก นู่นๆเห็นไหม เห็นไหม นี่ อุ้ย นี่นะจ๊ะ เฮ้ย นั่นด้วย นั่นด้วย นี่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 สวยมาก สวยงาม โอ้โห ขา ขา มีลูกด้วยนะคะ เนี่ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น มันกำลังขึ้นเยอะเลยนะ อุ้ย นี่ ฝั่งนี้ นี่ แทนแทนแทน เจออีกแล้วค่ะ นี่นี่นี่โอ้ย แม่ลูก แม่ลูก แม่ลูกค่ะ แม่ลูก โอ้ยเยอะมากเลย นี่เห็นไหม นี่นี่นี่อุ้ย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  เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลย โอ้โห ขานุ่มแล้ว ไม่เป็นไร ขานุ่มแล้ว นี่ค่ะ นี่ อันนี้ขาแน่นมากเลย พี่กะเอ่อบอกมิวว่าโคอ่ามี คนรับซื้อนะบริษัทอะ ถ้าเป็นขาวๆแบบเนี้ยกิโลละประมาณห้ายูโรมั้ง เฮ้ย เอา <laughs> นึกว่าทาก <laughs> เอาทิ้งเลยเมื่อกี้ แหม ตัดออกเลยนะคะ ทำไมมันนุ่ม ขนาดนี้ ดูอันนี้น่ารักมาก เล็กน่ารักมากเลย อุ้ยเสี้ยนดิน เจอไหม ฮะ มิกะ ดูจะเอาดีไหมเนี่ยไม่เอาหรอกเนาะ ดูนะคะ ไปค่ะหาต่อจ้า เจออีกแล้วค่ะ นู่น ตั้งแต่ไกลเลย เห็นไหมทุกคนเห็นไหม นี่ อุ้ย นี่นะจ๊ะ นี่ มีแต่ขายาวๆเลยอะ นี่นะคะ เดี๋ยวค่อยไปตัดขา เจออีกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆนี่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  โอ้ โห ดูดูอันนู้นใหญ่มากเลยนะคะเห็นไหมนั่นน่ะเห็นไหม ขอเก็บดอกนี้ก่อนนะคะ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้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  มันเน่าแล้วหรือเปล่าอุ้ยเน่าแล้ว เน่าแล้ว แต่น้อยมันใหญ่มากเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะ เพราะ <laughs> ดู โห ใหญ่มาก พี่กาตา ตัวซีโซตาละ เด็กมิกะมาดูนะคะ เพราะมันใหญ่มากเลยดู โห ใหญ่มาก <laughs> ใหญ่มากเลยเนาะ
No se on. Never see like that.
<laughs> มิกะบอกว่าไม่เคยเห็นเลยนะคะดู ใหญ่มาก อันนี้มิกะได้มาเดี๋ยวตัดขาก่อน เพื่อนเจออีกแล้วนะคะ เมื่อกี้ตัดขา ลืมกดถ่ายอะ ลืมกดถ่าย แต่ไม่เป็นไร เราเจออีกแล้วนี่ไงสองดอก สองดอก แต่นั้นอีกดอกนึงมันน่าจะใช้ไม่ได้แล้วอะ อุ้ย ดูนะคะสภาพ แมลงกิน กระยง นี่ ให้ดูฝั่งนี้ อันเนี้ย ไม่เอาหรอก เอาไว้ให้ทากมันกินไป เจออีกแล้ว เจออีกแล้วค่ะ นั่นไงกำลังขึ้นเลย โอ้ กล้องสั่นขออภัยนะ เพราะว่า ตื่นเต้นมาก นี่ เห็นไหม เห็นบ่ นี่ โหขา ดูนะคะ ว้าว เนี่ยชอบแบบเนี้ยขาวๆชอบขาวๆนี่ มาค่ะมาตัดขาเห็ดกัน นี่ที่ได้มา อันนี้มิกะเก็บมานะคะ เนี่ย ให้มือตัดขา ตะกร้าเต็มแล้วนะ เมื่อกี้เห็นรอยตัดน่าจะมีคนมาเก็บแล้วแหละ นี่ เดี๋ยวจะซูมก่อน ปึ๊บ นี่ให้มันใกล้ เต็มตะกร้าแล้ว ร้อนแล้วนะเนี่ย อุ้ย โอ้ยสงสารจังเลย มันตกอ่ะ ยอ มิกาบอกว่าฉันเจออีกแล้วเธอรีบมาถ่ายวิดีโอ ดูนะคะ โห รูโบเลย นี่ เอาแต่หัวมัน มันนุ่มมากเลยนะเนี่ยเห็นไหม ดูสภาพขาดูโอ้โห ขออภัยนะคะ ที่ต้องตัดออกเยอะเพราะว่า ทากมันกินอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้สวยมาก ดูน้องทาก เนี่ย ปะ จะตัดละ
No, se, no sitä minä en nähnyt vielä.
อ๋อ อะไรวะ นุ่มๆอ่ะ ไม่กลัวทากไม่ใช่หรอก มันก็จะ น่ากลัวมากดูนะคะ
Snää. Etana.
ฮะ
Etana.
ยอกักสิกก็ละแม่วายเสียสันละ
Mm.
ดูนะคะเพื่อนๆเฮ้ย
Mm.
น่ากลัว เฮ้ยเฮ้ยอ่า ไม่เอาหรอกให้มันเกาะไปดูนะคะน่ากลัวมากสีดำนะคะแล้วก็มีข้างในด้วยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย คือ เฮ้ยขนลุกเลยอะ ตกใจเลยนะ ขวัญเอ้ยขวัญมา นี่ อันนี้ทากน้อย ทากตัวเล็กเออ ยังพอว่าเมื่อกี้ตัวใหญ่มาก เราก็กลัวเนาะ เหมือนปลิงเลยอะเมื่อกี้ นั่นไงนั่นไงนั่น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 โอ้ยสองสองสองดอกค่ะ สองดอกเดี๋ยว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  โห นี่ เจอไหมคะ เจอบอ เจอบอนี่ นี่นี่นี่ นี่ไง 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 สอง อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ลำบากยากเย็น ไม้เยอะไง นี่นะคะสามดอก นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ใหญ่มาก เมื่อกี้ลืมกดอีกแล้วอ่ะ นี่นะ ดูทาก เฮ้ย ขายาว ขานั่นเปรี้ยเลยอ่ะ นี่ นี่ เจออีกแล้วค่ะ อันนี้เป็น เห็ดลายนะ เห็ดขาลาย นี่ เฮ้ยมีลูกด้วย เพราะมันอ้วน ลูกมันเอาไว้ให้มันโตดีกว่า สูสีเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ย <laughs> เหนื่อยแล้ว มาค่ะมาตัดขากัน อุ้ย โอ้ย เต็มแล้วอะ ไปกะโทรมาหามิกะ
Joo.
อุ้ยดูนะคะ
Joo.
ร้อนแล้วนะเนี่ย มีกา เออ เดี๋ยวก็ล้มหรอก เหี่ยว อันนี้เหี่ยวมากเลย ดูข้างใน โอ้โห เอาแค่ขามันดีกว่า โอ้ยแมลงวัน ยุงก็ยุง อันนี้สวยมากเลยอะเนาะ เห็ดผึ้งเยอะมาก ป่าเนี่ยถ้ามันขึ้นมาจริงๆอะ ผึ้งเยอะมากค่ะ จะบอก แต่ตอนที่หมิวมาตอนรอบที่แล้วมันไม่ค่อยขึ้น มันยังไม่ขึ้นจริงๆ แต่ถ้าประมาณปลายสิงหานะคะ เยอะมากจะขอบอก สามวันขึ้น สามวันขึ้นอ่ะ นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะเนี่ย ผึ้งคาลาย ตัดออกแบบนี้เลยนะคะ นี่แหละ มิวก็จะกลับบ้านแล้ว นี่นะคะ ได้หนึ่งตะกร้าวันนี้ นี่ เห็นไหม ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe ให้ช่องมิวด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพามาเก็บเห็ดอีก ก็จะเก็บไป วันนี้ได้แค่นี้แหละ เวลาจำกัดนะคะ เวลาหนึ่งชั่วโมงตอนนี้ผ่านไปประมาณ สี่สิบนาที ก็ได้แค่นี้ถือว่าเยอะมากเลย ต้องกลับบ้านแล้วนะคะ มิกะไปทำงานหกโมงเย็นอะ ตอนนี้สี่โมงกว่าแล้วนะ ต้องไปอาบน้ำอาบอะไรอีกเนาะ แบ่งใส่ถุง เผื่อเดินไปเจออีกอะไรเงี้ยนะ มีแต่ดอกใหญ่ๆเลย แค่นี้แหละ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจออีกแล้วนะคะเพื่อนๆเดินทาง กลับบ้าน แต่เจออีกหนึ่งดอก นี่
Mm. Taas näin.
นี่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 กระโตมิกะ ว้าว
Niin, sinulla on ihmesilmä.
<laughs> มิกะบอกเธอ เธอเจอได้ไง มิวมองเร็วมากเลยนะ นี่นะคะ โห มิกะไม่น่าเชื่อว่ามิวจะเจอได้ไง เจออีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้กลับบ้านสักทีหรอก เล็กมาก ดู เห็นไหม นี่ ไม่ได้ตัดขานะคะ โอ้ย มิกะบอกว่าเธอเห็นได้ไงอ่ะทำไมฉันไม่เห็นอะไรเงี้ย สงสัยฉันต้องดื่มเบียร์แล้ว สายตา ถ้ามิวใส่แว่นอะมิวสายตาสั้นนะคะ อุ้ย ถ้าใส่แว่นอะจะมองเห็นปึ๊บปึ๊บปึ๊บเร็วอะไรเงี้ยเนาะ ถ้าวันไหนไม่ได้ใส่มันก็จะแบบ เห็นแค่ระยะสั้นนะคะ ระยะยาวมองไม่เห็นหรอก อันนี้สวยมากเลย ไปค่ะ เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ อุ้ยอุ้ย อุ้ย หมา หมามันเห่า นี่นี่นี่ ขายาวมากเลย กลืนน้ำลาย อุ้ย โอ้ นี่นะคะ ไม่ได้กลับบ้านสักที โอ้นี่ไงมิกะนี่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  โอ้โห ขายาวมาก ดูนะจ๊ะ ดู